สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Win Ease Cook วันนี้ผมอยากกินกุ้งพันอ้อยนะครับ แต่ว่าเสียดายนิดนึง ผมหาซื้ออ้อยไม่ได้ ไม่รู้ซื้อจากไหน ก็เปลี่ยนมาเป็นกุ้งพันตะไคร้เนาะแต่จริงๆตามสูตรอะครับ มันเหมือนกับกุ้งพันอ้อยแหละ ไม่มีอะไรต่างกันเลย กุ้งผมใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยนะครับ แกะเปลือกทำความสะอาดเรียบร้อย สามร้อยกรัม กับหมูสับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม จะเป็นอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง ตะไคร้ ไข่ไก่หนึ่งฟอง แล้วก็สามเกลอประมาณช้อนโต๊ะพูนๆหนึ่ง เริ่มจากหั่นกุ้งให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะ สับพอหยาบๆพอนะครับ ไม่ต้องสับละเอียดมากนะ ประมาณนี้ก็พอนะครับ ให้มันยังพอเป็นเนื้อสัมผัสของกุ้งอยู่นะ มาใส่ไว้ในชามเลย ผสมกับเนื้อหมูที่เราเตรียมไว้นะครับ สามเกลอ ไข่ขาว หนึ่งฟอง ผมจะไม่ใช้ไข่แดงนะครับ เพราะว่าผมต้องการแค่ความเหนียว นี่ทำอย่างนี้ น้ำปลานะครับ สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลนะ ไม่ใช่น้ำพริกเผา หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือนะครับ สักหนึ่งช้อนชา ขยำให้เข้ากันดี ไล่อากาศหน่อย เนื้อมันก็จะมีความเด้งมากขึ้นอีกนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มปั้นกันเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ใช้น้ำเปล่านะครับ ทาทั่วมือให้มันชุ่มชื้นอย่างนี้นะ นี่ ควักมาเลยแบบนี้ จะทำก้อนใหญ่หน่อยก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็เอามาห่อเรียบร้อย ไส้กรอกเลย <laughs> อ๋อ และอย่าลืมนะครับ ใครใช้เขียงไม้ก็ทาน้ำลงไปหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้ง ในกระทะผมใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับ เอาไปทอดเลย เราไม่ต้องรอจนกระทะร้อนมากก็ได้นะครับ ใช้ทอช่วยเบิร์นหน่อยนะ ให้มันมีความสวยงามเพิ่มขึ้น ผักเครื่องเคียงหน่อย ไก่แม่ประนอม บวกกับแอลมอนด์บด เสร็จ กุ้งพันตะไคร้นะครับ ผมการันตีได้เลยว่ามันอร่อยมาก ไปลองทำนะ จิ้มน้ำจิ้มถั่ว แอลมอนด์นะ ใช่เลย อืม ใช่เลย กินกับผักหน่อย โคตรดี อืม นุ่มชุ่มฉ่ำเด้ง อืม อืม สูตรนี้นี่ ร้านอาหารยังชิดซ้ายนะ ผมบอกเลย อร่อยแบบอร่อยจริงๆอร่อยมากๆโอเคแล้วผมฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย